เพราะว่านี่เครื่องโม่
อ๋ออันนี้เครื่อง3แรงเนาะเครื่อง3แรง ได้3โลติ3โล
3โล
โอ้3โลเป๊ะเลย5นาที3โล เอา เครื่องนี้เทออกไปเลย อันนี้เครื่อง1แรง
2โลครึ่ง
2โลครึ่ง ไว้กว่านิดนึง <laughs> เอาให้พยวิทย์พิจารณาเอาไปนี่นี่เอา มาดูนี่ พิจารณาเอา ไอ้เครื่องนี้ ใส่เครื่อง3แรง กินไฟ13แอมป์ นี่3แรงกินไฟ13แอมป์ แล้วก็ ตั้งน้ำหนักไว้5นาทีเนาะ ได้3กิโล นี่เครื่องนี้5นาที3กิโล ส่วนเครื่องนี้นะครับ เป็นมอเตอร์1แรง กินไฟ7แอมป์ กินไฟ7แอมป์ นี่ นี่กับโม ทั้งสองตัวแล้วแหละกินไฟ7แอมป์ สั่งได้เท่าไหร่ก่อน
2โลครึ่ง
2กิโลครึ่งเนาะโอ้2กิโลครึ่งเมื่อกี้เขาทายไปนี่ ทายแล้ว
ถ่ายแล้ว
โอเค2กิโลครึ่ง ครับ